สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านนะครับ และสวัสดีผู้ที่ติดตามชมคลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่า สภาวะใจของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไร นะเรามาดูใจกันว่าในช่วงนี้ สภาวะจิตใจของเรานั้น มันจะมีเหตุการณ์ มีเรื่องราวหรือว่า จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด แต่เรามาดูกันนะครับ สภาวะใจของเรานี่แหละ สภาวะใจของคุณนี่แหละ ช่วงนี้จะเป็นอย่างไร สภาวะใจตอนนี้นะ มันเหมือน เรา ตัวเรานี้ต้องการเอาชนะ อยากจะชนะใครสักคนหนึ่ง อยากจะประสบความสำเร็จสักครั้งหนึ่ง อยากจะมีหน้ามีตามีชื่อเสียง มีเกียรติประวัติบันทึกไว้ หกไม้ เป็นการแจกแจงผลประโยชน์ แล้วได้มาซึ่งความสำเร็จ มันไม่ได้ความสำเร็จมาโดย การลบราค่าฟัน แต่เป็นการแปลเป็นความสำเร็จที่เกิดมาจากการ แจกแจงผลประโยชน์โดยทั่วหน้ากัน อ่า แสดงว่าหกไม้เนี่ย สภาวะใจของเราตอนนี้เราอยากจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามระบบระเบียบให้เป็นไปดังใจเรา เออ เรายอมลงทุนที่จะจ่าย ลงทุนที่จะให้ผลประโยชน์ ลงทุนที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปดั่งใจเรา เราคือผู้ชนะ เราคือผู้คุมเกม อ่า อยากจะชนะเรื่องอะไร เรื่องค่าใช้จ่าย มันมีเรื่องของหนึ่งแหละ ใบที่หนึ่งเรื่องอยากเอาชนะ อยากจะประสบความสำเร็จ ใบที่สองราชินีเหรียญ มันมีเรื่องของความวิตกกังวล สภาวะใจของนี้นะ ขุ่นมัว หรือ กำลังคิด ใคร่ครวญ เกี่ยวกับการ ใช้จ่าย การเงินเงินทองทองภายในครอบครัว เอาละใบที่สาม มันมีในเรื่องของการให้ เรื่องเก่าเรื่องเดิม สิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ เราจะได้วิเคราะห์กันทีเดียวเลย อ่ะ สี่ใบนี้บอกอะไรมากในสภาวะจิตใจของคุณน่ะ คุณต้องการที่จะใช้เงิน ทำบางสิ่งบางอย่าง หรือ คุณเองอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ ดูงานใหม่สิ หรือบางคนบางท่าน มีเกณฑ์ ที่จะกลับ ไปทำงานเดิมๆ กลับภูมิลำเนา กลับบ้านเกิด ไปทำงานสถานที่เก่า มีโอกาสได้พบคนเก่าๆเดิมๆ หกไม้กับเด็กถือไม้ สองใบนี้นะ ขึ้นประกบหน้าประกบหลังเลย เรื่องราวที่เกิดขึ้น คุณอยากได้งานใหม่ อยากทำอะไรใหม่ๆ เพื่อให้มีเงิน มีราย มีรายรับมากขึ้น หกถ้วยเป็นสภาวะของ ของการทำเอานำความรู้เดิมกลับมาปัดฝุ่นทำใหม่ อ่า เพราะฉะนั้นสภาวะใจของคุณในช่วงนี้ กำลังคิด คิดว่าอยากจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆ ในอาชีพเดิม งงไหมเอ่ย บางคนบางท่านมีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์กำลังคิดอยากจะออกจากงานเก่า แล้วมาทำงานใหม่ ทำงานใหม่ในวิชาความรู้เดิมที่คุณเคยมีมา สภาวะใจที่อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เด็กถือไม้ บางครั้ง คุณอาจจะได้อะไรใหม่ๆมาก็ได้นะ ถ้า ถ้าในเรื่องของการงานนะ เปลี่ยนงานเก่าได้งานใหม่ในความรู้เดิม แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก โอเคแหละ คุณเพิ่งเลิกกับคนเก่า แล้วคุณก็ได้พบเจอกับคนใหม่ ในสภาวะจิตใจนั้นมันค่อนข้างจะ มีความระลึกนึกถึงแต่เรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆ เรื่องที่เคยทำมา อ่า บางครั้งบางท่านอาจจะฟังแล้วดูสับสน แต่ในสภาวะของคุณนั้น มันมีเรื่องให้ต้องคิด เรื่องเก่าในอดีต อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะเอาชีวิต อ่า อยากจะเอาชนะชีวิตที่อยู่ในปัจจุบันนี้ อยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากจะลืมของเก่า แต่บางทีบางครั้งมันก็ทำไม่ได้ และในบางทีบางครั้ง คุณก็อยากจะได้ของเก่านั้นคืนกลับมา ในสภาวะที่ต้องอยู่ ด้วย ต้องอยู่ด้วยอารมณ์ ที่วิตกกังวล ราชินีเหรียญ ใคร่ครวญนั่งคิดถึงสิ่งดีๆ ถึงสิ่งที่ผ่านมาสิ่งมีค่า ต่อจิตใจ เอาละสี่ใบเนี้ยเรามาดู เราดูแล้วถึงสภาวะจิตใจซึ่งมัน มันเป็นเรื่องของการอยากเอาชนะ อืม อยากเอาชนะอยากประสบความสำเร็จอยากมีเงินเยอะๆ อยากจะกลับบ้านไปหาพ่อแม่กลับไปหาคนรักอยากจะกลับไปที่เก่าที่เดิม และอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เมสเสจข้อความ บ่งบอกว่า สิ่งที่ทำอยู่นั้น มาถูกทางแล้ว คุณกำลังพยายามทำให้มันประสบความสำเร็จ แต่ มันไม่ใช่ตอนนี้ The Star ค่อยๆเป็นค่อยๆไป มีวิริยะอุตสาหะค่อยๆทำไป ต้องสะสมประสบการณ์ สะสมความสำเร็จ แต่อีกไม่นานแต่อีกไม่นาน หกไม้ชัยชนะ เด็กถือไม้ การเริ่มต้นใหม่ ความวิตกกังวลราชินีเหรียญ สิ่งเก่าๆเดิมๆ สิ่งที่คุณคิดไว้ มันจะประสบความสำเร็จตามที่คุณหวังไว้แน่นอน The Star ดวงดาวในจิตใจ จะแสงสว่าง จะส่องแสงประกาย ก็ต่อเมื่อคุณ ได้ทำมัน อย่างเสมอต้นเสมอปลาย ขอให้มีความพยายามภาคเพียร นะครับสิ่งใดที่คุณหวังไว้ สภาวะใจของคุณของคุณขอให้มีพลังใจ พลังของการอยากเอาชนะพลังของการเอาตัวรอดพลังแห่งการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและ พลังแห่งการ ขยันขันแข็ง จะนำพาให้คุณสู่สภาวะของความสำเร็จในชีวิต แน่นอนครับ โอเคนะจบแล้วนักเรียนนักศึกษา ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับหรือผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ